สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม อูนำชัยกะสิพาพ่อพี่น้องมาตามแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภยามมื้อเช้าเนาะครับผม มื้อนี้เลขออกเด้อครับผม ขอให้ทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของอูนำชัยครับ ก็ขอให้ดวงดีปังๆ ทุกคนเด้อครับผม คลิปนี้กะสิเป็นปู่โกสุมเนาะครับผม เพิ่นโทรมาครับผม อูนำชัยกำลังเขียนเลข พร้อมจะไปหดต้นไม้ครับ แต่ว่าปู่เพิ่นโทรมาปุ๊บ อูนำชัยเลยจัดให้ FC เลยครับผม เป็นปู่โกสุมนะครับ อูนำชัยกะบ่รู้จักหรอกครับผม เพิ่นโทรมาว่ารู้จักแม่น้ำเชียดีครับ อูนำชัยเลยเอาแนวทางเพิ่นมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะครับ ก็สิได้สัมภาษณ์เพิ่นเป็นครั้งแรกเด้อครับผม คลิปนี้เนาะครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาในเด้อครับ แนวทางของปู่เนาะครับ เพิ่นก็มาใหม่หลากหลายเนาะครับผม อูนำชัยได้ปู่เข้ามาใหม่มีสององค์เอาเด้อครับผม ปู่ทางเหนือแล้วก็ปู่โกสุมครับผม นี่แหละครับ ก็ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของปู่โกสุมนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณปู่ด้วยครับ ที่ให้แนวทางอูนำชัยครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของอูนำชัยครับผม ขอให้มันๆ รวยๆ นำกันเด้อครับผม เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของปู่นำกันได้เลยครับ ปู่ครับ อูนำชัยกราบนมัสการครับปู่
เออ เอา ว่าจังใดล่ะ
จะมาตามแนวทางตัวเลขปู่อีกแหละครับ ปู่ว่ามีแนวทาง
เปิดมันผ่านก็ได้ ตึกบ่เข้ามาโลด เดี๋ยวข่อยลงคลิปจะเข้าก่อน ลงคลิปนำอันเพิ่นจะเข้าก่อน
อันนี้ครับปู่
บ่ อันแม่ออก พวกแม่ออกมาหาซั่นดอก ลงคลิปจะเข้าก่อนซั่นดอก บ่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นออกเนาะ
ครับผม เอา
ถามมา ว่าจังได๋ล่ะ
ปู่ว่า ปู่โทรมาเมื่อกี้เนาะครับว่า เข้ามาสามงวดแล้วแม่นบ่ครับ เลขไทยครับ
สามงวดแล้ว โอ้ เลขลาวก็สี่งวดห้างวดแล้ว
เลขลาวสี่งวดห้างวดแล้วครับ
แม่น
อูนำชัยก็เพิ่งรู้จักปู่เป็นครั้งแรกเด้อครับผม
ครั้งแรกเด้ จำบ่ได้บ่ จำบ่ได้บ่ แต่โดนๆ พุ้นน่ะ
แต่โดนๆ พุ้นติปู่
แม่น หลวงปู่อำเภอโกสุมแหม
โกสุม
โกสุมพิสัยแหม
โอ้
จำบ่ได้บ่
แต่ว่าก็คล้ายๆ อยู่เด้ปู่ แม่น้ำเชียก็ฮู้จักดีอยู่แม่นบ่ครับ
แม่น ลาวฮู้จักดีอยู่
เอ้าแสดงว่าก็เคยอัดคลิปนำปู่มาแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นก็ปู่ก็เลยว่าเลยพักไว้เพราะว่า มันทั้งบ่มีเวลาทั้ง ยากขนาดนี้ก็เลยพักไว้เรื่องมันเข้าตลอดล่ะช่วง
โอ้เป็นปีพู้นน่ะปู่แม่นบ่ครับ
งานเป็นปีพุ่นน่ะ
โอ้ <chuckles>
เป็นก็โทรไปเล่นนำซื่อๆดอกว่าสิบ่ได้ลงคลิปว่าสิบ่ลงคลิปเด้
อ๋อครับ
ว่าสิไปบอกแต่ตัวเลขซื่อๆ
ครับ
เนาะ
แต่อู๋นำไชยอยากสัมภาษณ์ปู่ล่ะครับบาดนี้ <chuckles> เอ้าเป็นจั่งใดเกาะปู่แนวทาง หวยรัฐบาลไทยครับ
แนวทางก็เอาเป็นตัวเลยบ่ล่ะ
อันใดเกาะครับ
มันสิเว้าเรื่องฝันเรื่องหยังอยู่
เว้าเรื่องฝันก่อนครับปู่
มันบ่ฝันแหมมันเป็นเลขน้ำมนต์แหมเพิ่นมาบอกเป็นตัวเลยแหม
อ๋อ เพิ่นมาบอกเป็นตัวนี่เป็น เลขน้ำมนต์บ่ครับปู่
เป็นน้ำมนต์กับฝันเพิ่นก็มันก็ คล้ายๆกันน่ะนะความหมายคือมาบอกเป็นตัวแล้วก็มาเฮ็ดน้ำมนต์มาได้ตรงกันกับเพิ่นซั่นเด้
อ๋อเลขฝันกับเลขน้ำมนต์ตรงกันแม่นบ่ครับปู่
แม่น
โอ้
สำหรับเพิ่นกับเพิ่นมาบอกก็บอกเป็นตัวน่ะมันคือจะมันลอยมานี่นะ
อ๋อลอยมาครับผม
แม่นมันเห็น แต่เมื่อคืนเนี่ย
ครับ
เพิ่นบอกเปลี่ยนหลักร้อย คืนแต่มายกองพาเบิ่งก็มันแม่นอีหลีมันก็เป็นหลักร้อยเปลี่ยนหลักร้อยอีหลี
อืม
แต่ตัวเดียวกันนั่นน่ะ
หลักร้อย
หลักร้อยแต่ว่า ตัวรางมันเพิ่นบ่ นำอยู่หม้องเก่าล่ะตัวราง
ครับปู่ มีบนกับล่างแม่นบ่ครับ
มันบนกับล่างเท่านั้นน่ะ
ครับ
บ่หลายตัวเด้
เอาบนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันกันนะครับปู่
บนก็671 971
6 7 1 9 7
แรกๆก็ได้ 671
ครับปู่
บัดมื้อคืนก็เพิ่นเลยว่าเอาก็เป็นหลักร้อยว่าซั่น
อืม
971มันก็เลขตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ครับเปลี่ยนแค่ทางหน้าเนาะปู่
แม่น71นำน่ะ
ครับ
แล้ว สองตัวล่างก็คือ
ครับ
91ตัวเดียว
91ตัวเดียวแม่นบ่ครับปู่
แม่น
กลับนำบ่ครับ
แต่แล้วแต่สิกลับบ่กลับแล้ว
อ๋อครับแล้วแต่ FC มัก จั่งใดเนาะครับปู่ งวดก่อนเป็นจั่งใดครับปู่เข้าตัวใดครับ50บ่ครับ
ก็50กับ377นั่นแหล้ว
347ก็เข้าติปู่
แม่น กับ 50น่ะ
ป๊าด งวดก่อนเป็นจั่งใดครับฝันจั่งใดครับปู่
ก็เฮ็ดน้ำมนต์คือกันนั่นน่ะฝันประกอบนำ
โอ้377
มันเข้ามาสิ3งวด4งวดแล้วล่ะ
ครับ
เด็ก อย่างมันก็เอาขี้เหล็กไหลเฮ็ดปูขี้เหล็กไหลเฮ็ดปูเหล็กไหลเฮ็ด
ปู่ ครับปู่ได้ถ่ายไว้บ่ปู่
ถ่ายก็ถ่ายไว้อยู่แล้ว
โอ้มีปู่มี LINE แม่น้ำเชียบ่ครับ
ลายแม่น้ำเชี่ยมันลืบไปแล้วบ่เห็น
อ๋อครับปู่
มันมีอยู่เด้
ครับ
มันเปลี่ยนเบอร์แล้วก็เลยบ่มีลายแม่น้ำเชี่ยเห็นแต่เบอร์ขึ้นเบอร์ลาวขึ้นมาเลยกดไปเบิ่งซื่อ
ครับปู่
ตะกี้เราเฮ็ดมาอยู่ไร่ก็เลยส่งไร่ไปให้อยู่ดิ มันเรียกงามโพดดอกเพียง
ครับ
งามเป็นโต คงโยงบักใหญ่พุ่นล่ะ
โอ้
ไหลเต็มบาทพุ่นนี่
ครับ เป็นเลขน้ำมนต์เหล็กไหลน้ำมนต์เนาะครับปู่
เห็นเพิ่นน้องเพิ่นมานี่แต่ว่าบางหันเพิ่นก็มาเห็น05นั่นล่ะ บักงามครับ
05
มานี่
ครับ
เพิ่นมาหา กันน้อง
อันนี้เลขขันน้ำมนต์เนาะปู่ก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับ
ก็มีส่ำนี้แล้วก็ส่ำให้ไปนั่นล่ะพ่อ
ครับผม เอา อูนำชัยก็ขอบคุณปู่หลายๆเด้อครับผม
เอามีความสุขความเจริญ
ครับ
ลำๆรวยรวยเงินรวยทองเด้อ
ครับปู่
เงินทองไหลมาเทน้าคือน้ำคือทานน่ะบ่ว่าสิได้ก็ได้พอสิมีก็มี
ครับสาธุ ครับ
อายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุครับ
เนาะ
ครับปู่ กราบนมัสการครับ เอาครับ อูนำชัยก็ได้ตาม เลขขันน้ำมนต์ปู่โกสุมแล้วเด้อครับ ก็เป็นบนกับล่างเนาะครับ บนก็671ครับผม แล้วก็971เนาะครับ งวดก่อนเพิ่นว่าเพิ่นได้377ครับ เพิ่นถ่ายไว้พร้อมครับ แต่ว่า LINE แม่น้ำเชีย ลึบไปครับผม สงสัยบ่ได้ติดต่อกันประมาณปีหนึ่งเนาะครับ ปู่นำชัยก็ จำบ่ค่อยได้ครับผม เพราะว่าผ่าน ห่างหายมาจากปีหนึ่งเลยครับ ก็ เพิ่นกลับมาอีกครั้งเนาะครับผม นี่แหละครับ บน671ครับผม971ล่าง91เม็ดเดียวครับ อันนี้ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะครับ จะกลับเหรียญเอาหรือว่า เอาตรงๆจังซี่เลยครับผม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขจะเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับผม เลขคำนวณเลขฝันเลขขันน้ำมนต์ หลากหลายเข้ามาครับ ก็พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาได้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันในวันที่1มีนาคม2568ครับ นี่แหละครับ สู้กันไปงวดต่องวดเลย เด้อครับผม ผู้นำใช้ก็ให้กำลัง ใจพ่อพี่น้อง FC ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ ก็ หาแนวทางตัวเลขหลากหลายเข้ามาอีกครับผมเอาแม่นๆครับ มาเบิ่งกันมื้อนี้ สำนักใดเซียนใด สิปังให้พ่อพี่น้อง ร่ำรวยนำกันเนาะครับผม เอา คลิปนี้ก็ มีแนวทางเพียงส่ำนี้เด้อครับผมผู้นำชัยก็กราบขอบพระคุณปู่โกสุมเด้อครับ ที่ ยังบ่ลืม พ่อแม่พี่น้อง FC กับอูนำชัยเนาะครับกลับมาให้แนวทางตัวเลข อีกครั้งเนาะครับ ก็ ขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้อู๋นำชัยครับ ขอบคุณ FC ที่คอยสนับสนุนเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำชัยเด้อครับผม ครับ กะอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อครับ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองครับ เจริญรุ่งเรืองเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า มันๆ ปังๆ นำกันครับ 1 มีนา 2568 ครับ สวัสดีครับ